ไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย แม่ง ยังไม่ทันได้ส่งสายเลย โอเคครับผมอุ้ยใหญ่วะ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนไม้นะ จากเมื่อคลิปที่แล้วบอกเลยไม่หมานครับผมแถมได้แผลด้วย รถก็พังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะมันไหมนี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไม้นะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เอ่อมันก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้เป็นหนึ่งตัวไม่รู้ว่าแถวนี้มีไหมแต่ผมได้ด้านหลังฝั่งนู้นไง นี่เลยมันก็จะเป็นเศษแบบนี้นะเขาก็ลอกคลองไปผมก็เลยต้องแวะมาตีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวไหมอ่ะผมก็ได้ไปละหนึ่งแต้ม เดี๋ยวจะให้ดู ก็ตัวไม่ใหญ่นะแต่ก็ถือว่าได้ ตอนที่ผมกดอัดปลาไม่กัดนะครับพอไม่กดอัดปลากัดเฉย นี่เลยตัวไม่ใหญ่นะแต่ก็ถือว่าได้ นี่เลยหนึ่งแต้มครับผม ก็ได้ ไม่นานหรอกนะครับได้เมื่อกี้เองต้นฝั่งนู้นเลยเหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเจ็ตเคนครับเหยื่อยางบอกเลย action ดีมาก ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้แต้มไหมวันนี้ก็ถือว่าได้แหละแต่ผมไม่นับไง ก่อนหน้านี้นะคือไม่นับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะได้แต้มไหมไปกันครับ ไปแล้วครับ กัดไม่โดนนะครับผม น่าจะไซส์เท่าเมื่อกี้นะ ที่ผมได้ไปก่อนหน้านี้ คือถ้ามันกัดไม่โดนเดี๋ยวมันจะมีซ้ำนะครับ อันนี้เราต้องทิ้งระยะหรือไม่ก็ตีซ้ำไปเรื่อย โอ้โห แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ โอ้โห โอ้กิโลครับเนี่ยโอ้โห โอ้กิน โอ้เสียดายอ่ะทุกคนโลกว่าลองเทียบกับขวดน้ำนะครับใหญ่พอกันกับขวดน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย เลย หนึ่งพันห้าร้อย แอล นะ โอ้โห โคตรใหญ่ เสียดายอ่ะ นี่ผมไม่แห้วเนี่ยผมเอากลับบ้านก็ได้นะ เอาไปใครจะกินมันกินไม่ได้นะครับเหม็นมากเลยเนี่ยโอ้โหเสียดาย กัดไม่โดนนะครับกัดไม่โดน ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ยังตามยังตาม ยังตามนะครับยังตามนะครับ นี่คือต้องนั่งเลย ผมต้องนั่งเลยครับ ผมลากมาจากไอ้พุ่มฝั่งนู้นนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ย้ายหมายเป็นเรียบร้อยนะ นั่งตีตรงเดิมก็เกือบจะชั่วโมงนะไม่กัดเลยตอนนี้ผมก็ต้องย้ายนะนี่เลย ย้ายมาอยู่คลองหลังบ้านผมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาครับผมบ่ายสามเดี๋ยวผมต้องลองตีตามคลองดูนะไม่รู้จะมีตัวไหมเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ย แหม มีตัววิ่งไล่กัดนะครับ <laughs> เหยื่อมันขึ้นบนไอ้กิ่งไม้พอดีนะเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ไปละ โอเคครับผมอุ๊ยใหญ่วะอุ้ย นึกว่าตัวเล็ก อ้าว อุ้ย เอาเรื่องครับท่านผู้ชมนี่ ได้แล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะบัดแรงสะบัดแรงในที่สุด แต้มที่สองของวันก็มาแล้วเอา ไซส์ใหญ่ครับผมประมาณสักสี่ขีดนะ โอ้ ใหญ่จัดเลยครับเนี่ย เย้ในที่สุดเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเจ็ดเคครับผมเต็มปากเต็มคำมาหลังจากที่ได้ตัวที่สองไปก็เปลี่ยนหมายมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตีย้ำๆหน่อย เพื่อที่ให้มันมีตัวที่อยู่ในป่าออกมากัดนะ เมื่อวานที่ผมได้ลองออกมาตีก็กัดอยู่นะ แต่ไม่โดน อุ้ยมีขึ้นตามนะมีขึ้นตามนะ มีขึ้นตามว่ะ อุ้ยอุ้ยไปแล้ว โดนครับผม กัดตรงนี้เลยโอเคครับผมแต้มที่สาม ไซส์ไม่ใหญ่นะแต่ดึงตึงมือมากเลย นี่ครับเฮ้ย ทำไมผมไม่มาตกตรงนี้ตั้งแต่ที่แรกครับเนี่ย ผมก็พูดแบบนี้ไม่ถูกหรอกมันมาช่วงยังไงจังหวะเวลานะ โอ้ดู สองแต้มนี่เลยวันนี้สองแต้มครับผม นี่เลยครับสองแต้มพี่เล็กกับพี่ใหญ่ โอเค เมื่อกี้ผมตีไม่ถูกจุดนะครับเอ้า อ๋อนึกว่าเหยื่อหาย โอเคครับผม แต้มที่สาม อันนี้ผมนับใหม่ก็คือแต้มที่สองนะครับโอเคอันนี้แต้มที่สองครับ ไซส์สวย นี่ เจ็ด เค นะครับ action ดี ตีไปนี่กัดแน่นอนถ้ามีตัวมาดูกันว่าตรงนี้จะมีตัวกัดไหม เนี่ยมีแน่นอนตรงนี้ผมให้เลยสองนิ้วไม่เกินสองนิ้ว ที่จะกัดเหยื่อผมนะรอดูได้เลย ก่อนหน้านี้ที่ผมมาตกโหเล็กชิบหายเลย ตรงนี้เนี่ย เอาพอพูดงี้แล้วไม่กัด ชิบหายแล้วทุกคนปลาผม โอ้ไม่จะไหลลงน้ำเฉยเลยอ๋อ ดีนะเห็นทัน เกือบไปละเกือบไปละ แหมจะไหลลงน้ำเฉยออกมาตกปลาแบบนี้ที่ใส่ปลาไม่ต้องเอามานะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ปลา ต้องมามือปลาเนี่ยไม่ต้องหาของใส่นะตอนนี้ผมก็ได้มาถึงฝายน้ำล้นไปที่เรียบร้อยนี่เลยด้านหลังบอกเลย น้ำไม่มีน้ำแห้งมากเดี๋ยวผมต้องย้ายหมายนะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนู่นฝั่งนู้นเลยมันจะเป็นสะพานนะ ก็จุดที่ผมเคยตีกบยางได้กระสุนแหละไม่รู้ว่าผมได้ลงคลิปไปหรือเปล่าเอ้ยเป็นคลิปสั้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมมาไปกันดีกว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องเอาปลาไปเก็บด้วยไม่มีอะไรใส่เลยดูดิ เอาไว้หน้ารถแบบนี้กลัวมันตกด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาไปกันดีกว่าครับผม กัดไม่โดนนะครับผมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กัดไม่โดนนะ มันต้องมีซ้ำมันต้องมีซ้ำอุ้ยอุ้ยปลาอะไรครับเนี่ย ไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย แม่ง ยังไม่ทันได้ส่งสายเลย ไปอีกแล้ว ผมนี่วาดสวนเลยเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ส่งสายเลยอ่ะ โอเกินนี่ครับผม แต้มที่สี่ ถ้านับก่อนอันนี้อันนี้ก็เป็นแต้มที่สามนะครับ สวยงามครับสวยงามนี่เลย ไซส์ก็ใช้ได้ครับผมไซส์สวยเลยอันนี้ถือว่าใหญ่นะครับ ประมาณสักขีดสองขีดเนี่ยประมาณนี้ เหมือนเดิมครับผมเหยื่อยางเช็ดเข้เดี๋ยวนี้ใช้ดีจริงครับ นี่เลย แต้มที่สามครับผมสรุปแต้มที่สามแต้มที่สี่ครับเนี่ยตอนนี้ก็ได้แต้มที่สามนะครับผมถือว่าเอาเรื่องนะครับเมื่อกี้กัดอยู่ตอนหน้าตรงนี้เลยตอนแรกกัดอยู่ฝั่งนู้น ลากมา แล้วก็มากัดตรงนี้คือยังไม่ทันได้ส่งสายละแม่งกระชากไปเลยผมก็เลยต้องวัดนะเมื่อกี้ เกือบไปแล้วนี่เลยครับสภาพคลองก็จะเป็นแบบนี้คือไม้สวยดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นหนูเลยโล่งๆไม่มีอะไรมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าจะมีแต้มอีกไหมไปกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีปลาขึ้นนะไม่รู้ว่าปลาอะไร ต้องลองตีดูอะ แม่มุมดีซะด้วย ตียากนะครับตรงนี้ เมื่อกี้มีปลาขึ้นตรงนี้เลย สังเกตมาหลายรอบแล้ว โอ้โหตียากว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวไปจุดที่มันมีน้ำเยอะกว่านี้ตรงนี้น้ำมันน้อยมากตอนนี้ก็แต้มเดียวเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้แต้มเพิ่มเลย นี่อยู่หน้ารถ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไม้น่าจะมีตัวไหม เอ้ยมีปลาอะไรวะเนี่ยไล่ตามเฉยเลย ไม่รู้ว่าเป็นไอปลาปากแหลมหรือเปล่านะ ถ้ากัดได้ก็แปลกแล้วปากเล็กแค่นั้นนะ อย่างกับเข็ม อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ผมวัดลอยวัดลอยเลย แม่ วัดลอยเฉยเอาเอา โอ้ แม่ง กัดไปได้ก็มีด้วย ตัวเล็กแค่นี้ ดูซะก่อน กัดอยู่ต่อหน้านี่ผมวัดลอยเลยนะเนี่ย โอเคครับผมแต้มที่สี่หรือแต้มที่ห้านั่นเอง โอเคครับ ไม่รู้ว่าไอ้นี่บังหรือเปล่านะสายเสื้อกันหนาวผมเนี่ยนี่เลย โอ้โหสุดจริง กัดตรงไหนไม่กัดกัดต่อหน้าวัดลอยเลยเมื่อกี้เนี่ยมาครับเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อทำเองกันนะครับจากกบกระโดดกลายเป็นกบสายแล้วตอนนี้ ขอดูเหยื่อนะครับ นี่ ทำเองครับผม อ่ะลองตี ดู action ก่อนเลย และนี่ก็คือช่วงรีวิวเหยื่อ รีวิวเหยื่อทำเอง กล้องมองไม่เห็น action เหยื่อเลย เป็นกบสายนะครับอันนี้ ไป ไปหมายต่อไป เอาละตอนนี้เหยื่อติดไปที่เรียบร้อย
เฮ้ยเป็นไหนอ่ะ
คนละเป้าหมาย
เอ้ยคือกันวะ
สงสัยต้องลงน้ำ
เดี๋ยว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 คือโมเมนต์วะแป๊บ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 
พอตั้งใจมันเกาะมันบ่เกาะ
เดี๋ยว เอาแค่ว่าจะรู้ว่าไอจะติด ของแพมรู้เธอที่ไหนวะของไอ้ลง
เห็นมาไซหนาปะ
แมน จะโดนแหละมาจะโดนแหละ
เออเออ
เอาแพมรุดแล้วไอ้
อ่ะต้องสเต็ปเดียวแล้วทุกคนเห็นช่องด้านหน้านั้นไหมผมจะลองตีเข้าไปดูนะว่าจะมีตัวไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะมี ตีไม่ถึงว่ะ อุ้ยมีตัวนะมีตัวตามนะมีตัวตามนะ ไอ้ตรงพุ่มหญ้ามีตัวตามเห็นตัวเลยเห็นไม่ขึ้นเลยไม่เห็นตัว ขึ้นตามเลย ต้องตีย้ำๆอ่ะ นั่นไงเห็นไหม อยู่ไหมไม่รู้ผมวัดหมดอ่ะ ผมเห็นมันจะจ้องเล่นนานแล้วเมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้านี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับผม มันมีจังหวะที่โดดกัดขึ้นมาแล้วมันไปยังไงขึ้นไปบนไอเศษตรงนี้เนี่ย โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องเอา วันนี้ก็ได้มาห้าแต้มครับผม ถือว่าไม่แห้วนะครับวันนี้ ผมก็คิดว่าผมจะแห้วนะ ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ช่วงเช้าบอกเลย ตีตั้งนานไม่ได้ตัวนะครับ เพิ่งมาได้ช่วงประมาณช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายที่แถวบริเวณคลองหลังบ้านผมเนี่ย อ่ะคลองด้านหลังนี้ก็ยังไม่มีปลากัดนะครับ ช่วงนี้ก็คงต้องรอฝนไปอีกประมาณสักเดือนสองเดือนประมาณนี้แหละถึงมันจะมีตัวกัดนะ เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะ หมายด้านหลังของผมเนี่ย บอกเลยว่ามันมีไซโลเยอะมากนะที่แถวบริเวณนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะ เจอแค่ ตัวเล็กๆนะ เท่าสองนิ้วเนี่ย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการตกปลาในคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย